สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูใบยาสูบนะคะ และจะมาพูดถึงวิธีการเก็บใบยาสูบรอบแรกนะคะ ก็คือตั้งแต่ที่เราปลูกมาปุ๊บ แล้วก็เขาโตในระดับหนึ่งเนี่ย เราก็จะเริ่มปลูกนะคะ เออ เราก็จะเริ่มเก็บใบของเขานะคะ นับจากโคนของเขาขึ้นมาเราจะเก็บประมาณสัก สี่ห้า ใบนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะที่โคนของเขาเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเลือกเฉพาะใบที่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ถ้าใบเล็กๆเราก็เคลียร์เขาทิ้งไปเลยนะคะ ใบใหญ่แบบนี้เราก็เด็ดแบบนี้นะคะ อ่ะ เด็ดเฉพาะใบใหญ่ ใบที่เหลืองเนี่ยเราก็ทิ้งไปนะคะ เอาใบที่ยังเขียวอยู่นะคะ บางทีถ้าเขายังไม่เหลืองเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะเก็บได้เช่นกันนะคะ ถ้าใบเหลืองๆหรือว่าใบที่มีไซส์ขนาดเล็กเนี่ยเราไม่ต้องเก็บนะคะ เด็ดทิ้งไปเลยนะ เขาค่อนข้างที่จะเหนียวนะคะสำหรับยาสูบเนาะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือหลายๆชั้นนะคะ อ่ะ พวกแขนงพวกนี้เราก็เด็ดทิ้งเลยนะ เด็ดขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งนะคะ คืบหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้า ใบเนาะ ใบเหลืองแบบนี้บางทีเราก็เก็บไปด้วยนะคะ ประมาณ สี่ห้า ใบเนี่ยเขาจะประมาณคืบหนึ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็พวกกิ่งแขนงพวกนี้เราก็เคลียร์ทิ้งนะคะ พวกใบเหลืองเราก็เคลียร์ทิ้งนะคะ อย่างตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยแขนงของเขาไม่ว่าจะโตแค่ไหนนะคะ เราก็เด็ดทิ้งนะคะ เราจะเหลือไว้เฉพาะต้นหลักนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เขาก็จะปลูกเป็นแปลงแบบนี้เนาะ เป็นแถวเป็นแนวนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ อ่า สวยงามมากนะคะ ส่วนดอกของเขาเนี่ยจะตัดทิ้งนะคะ เขาจะไม่เหลือไว้นะ นี่ก็เป็น เป็นในส่วนของดอกของเขานะคะ ก็จะมีบางต้นที่ระบบรากเขาเสียนะคะ เขาเน่าที่โคนเนาะ น่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรานะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดอกของเขานิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นดอกของใบยาสูบนะคะ ตรงนี้นะ ดอกของเขานะคะ สวยงามมากๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นก็สามารถที่จะมารับชมมาดูได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะตัดทิ้งไปนะ โอเค วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ใบยาสูบ แล้วก็ เอ่อ การเก็บใบยาสูบรอบแรกนะคะ วิธีการที่เขาเก็บกันเป็นยังไงนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ